สวัสดีครับ อ่า อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองจาก ผมนะครับ จะอธิบายเกี่ยวกับการเงินบนโลกอินเทอร์เน็ตแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ให้ฟัง อ่า ก็คือตอนนี้คริปโตเคอเรนซีก็เป็นเทรนด์ล่าสุดนี่แหละ อ่า ก็อย่างคลิปที่แล้วคุณไปดูคลิปที่แล้วนะ คลิปที่หนึ่ง ผมบอกว่ายังไง ผมบอกว่าขุดเสร็จแล้วไปฝากที่ Binance และ ที่ Binance เราก็จะได้เป็นเหรียญ btc ใช่ไหมอ่า ที่ Binance เนี่ยมันมีโทเค็นที่นิยมอ่ะ จนมันดังจนเป็นเหรียญแล้วก็คือ bnb อ่า เราก็เพียงแต่แปลง คอนเซปต์นะ แปลง btc เป็น bnb ซะ แล้วเอา bnb เนี่ย ไปฝากกับเขา แล้วก็รอดอกวันพรุ่งนี้ แล้วเราก็เอาดอกเบี้ยเข้าไปฝากเพิ่ม แล้วก็รอดอก อีกวันหนึ่งไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะพอใจ แล้วถ้าคุณพอใจคุณก็ถอนหมดเลย ถอนหมดคืออะไรก็คือเอาทั้งต้นทั้งดอกออกมา น่ะ คุณก็ได้มูลค่าเหรียญเท่าเดิม แต่ จำนวนเหรียญน่ะเท่าเดิม แต่มูลค่าก็ต้องดูตามตลาดนะวันนั้นน่ะ ดีไหมแล้วในขณะคุณก็ ขุดไปเรื่อยๆ ขุดได้ btc แปลงเป็น bnb bnb เข้าไปฝากได้ดอก เอาดอกเบี้ยแปลงเป็น bnb แล้วก็ฝากเข้าไปอีก มันก็ทบทบไปเรื่อยๆ อ่า มันก็หมุนวนไปเรื่อยๆ รอใช้เวลาหนึ่งวันไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่า มันก็มีอีกหลายวิธีอ่ะ แต่วิธีนี้ดูง่ายสุด เข้าใจง่ายสุด อ่า ส่วนที่เขาจะมีวิธีการทำไมเขาถึงได้ดอกเบี้ยมาจ่ายเรา ก็เขาก็เอาเหรียญไปปล่อยกู้ไง โอเค นั่นเป็นเบื้องหลังของเขา คุณก็เริ่มศึกษาจากตรงนี้แหละ เดี๋ยวคุณก็รู้ว่ามันเหมือนแบงค์เลย โอเค มา มาดูกัน อ่า ก็เข้าเว็บ Binance ก่อนนะ อ่า ก็นี่ Binance ใช่ไหมอ่า ราคาก็ดูทั่วไป อ่า ก็ อ่า มาดูที่ บัญชีของผมนะ อ่า บัญชีของผมก็มีแหละ สิบ อ่ะ สิบดอลลาร์ อืม มีไม่มาก ก็มีแค่เนี้ย โอเค อ่า สมมติก็มีจำนวนหนึ่ง อ่า เป็นเหรียญ bnb แล้วก็เหรียญอีกมากมาย ก็ ก็แล้วแต่ จะมองกัน อ่า วิธีการยังไง มีเหรียญ bnb แล้วใช่ไหม อ่า วิธีการก็คือ เปลี่ยนทุกอย่างเป็น bnb ซะ อ่า แล้วก็ไปที่ Binance Earn อ่ะ อ่า bnb bnb Bot แล้วก็ ทำการ stake ลงไป stake คืออะไรคือวางเงินอ่ะ คือวางเงิน คล้ายๆฝากเงินแล้วกันเรียกว่าฝากแล้วกัน เพราะเพราะถอนออกมันมันได้แต่ในคำคำนี้มันไปอยู่ในระบบอื่นมันกลายเป็นแบบเดิมพันนี้ ซึ่งมันก็เข้าใจได้เพราะว่าเราฝากร้อยเหรียญมันก็ดึงออกมาร้อยเหรียญแต่ถามว่ามูลค่ามันก็ต้องตามตลาดวันนั้นอ่ะ เออเขาก็พูดพูดกันเป็น stake อ่ะเออแต่คุณก็ได้กลับมาร้อยเหรียญนะถ้าคุณฝากร้อยเหรียญ โอเคแล้วก็รอรออะไรรอพรุ่งนี้แล้วก็คุณเขาก็จะเจด้าเอาเหรียญที่เขาผลิตมาได้ให้คุณ ซึ่งนั่นก็คือดอกเบี้ยแล้วไงต่อคุณก็กลับไปที่ ก็แลกทุกเหรียญอะ แล้วก็เป็น bnb แล้วคุณก็ stake ต่อ stake ไปเรื่อยวนไปเรื่อยวน loop ไปเรื่อย เออ ก็จนวันที่คุณพอใจอ่ะ คุณพอใจคุณก็ ยังไง unstake ออกมา ฝากฝากร้อยก็ดึงออกมาร้อยซึ่งมันจะมากกว่านั้นนะเพราะมันเรามีดอกเอาเข้าไปอีกไง อ่าแล้วคุณก็เอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรก็ได้ไปเปลี่ยนเป็น Bitcoin Ethereum ไปเปลี่ยนเป็นเหรียญ ดังๆ อ่า Polkadot เอ้ย Ethereum หรือไม่ก็ อ่าเหรียญยานเหรียญโอ้มากมายแล้วแต่คุณจะเลือกเล่นแค่นั้นแหละแต่ถามว่ามันยังไงมันได้ฟรีไง ดอกเบี้ยก็ฟรี เออแต่ไม่ว่ารอรอพรุ่งนี้ ก็วนไปเรื่อยอ่าเดือนหนึ่งอ่ะคุณต้องมีได้แล้วเงินฟรีๆอ่ะอ่า แล้วคุณก็ต้องศึกษา Binance เยอะๆเพราะว่ามันมีหลายฟังก์ชันมาก เออ เผลอๆว่าอันนี้เป็นที่ ที่ฝากเงินระดับโลกอ่ะ อืมเพราะ Binance มันเป็นเครือข่าย exchange ระดับโลกมัน คือมั่นใจว่าใน สามสี่ปีเนี้ยต่อจากนี้ไปอ่ะมันไม่น่าจะล้มหายตายจากเพราะเป็นเว็บขนาดใหญ่มาก ตัวเหรียญก็มีโทเค็นที่สำคัญสำคัญอีกมากมายที่มันแล้วเป็นเครือข่าย ก็ระดับโลกละอ่าใหญ่ที่สุดอ่ะอ่า แล้วก็มีคือตัวเหรียญ bnb เนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับ Ethereum เหมือนกันนะ Ethereum มันเป็นซอฟต์แวร์มันในนั้นนะ อ่าสมมติ Bitcoin ใช่ไหมมันจะมี hash hash ทั่วไปโอเคเดี๋ยวมาดู เข้านี่เลยจ้ะ Binance Earn เนี่ยไปที่ bnb บ้างอ่าทำการ stake ให้ดูเลย อืม stake อ่ะ stake โปรโมชั่นเขาบอกให้อลิส อืมผมมีเท่าไหร่ล่ะผมก็ลงไปเลยโชะ อ่ะลงสุดยอดแล้วเราก็ปึ๊บลง เสร็จแล้ว นอนรอพรุ่งนี้เดี๋ยวมันก็โอนเหรียญอลิสมาให้ ง่ายไหม เสร็จแล้วเนี่ย ก็เหมือนเอาเงินไปแช่ เออก็เดี๋ยวมันก็โอนดอกเบี้ยมาให้ ดอกเบี้ยมันก็อะไรมันเป็นเหรียญอลิสใช่ไหม อ่า สมมุติว่ามีเหรียญอลิสเข้ามาแล้วอ่า เห็นไหมมีเหรียญอลิส แล้วยังไง เราก็แปลงทุกเหรียญให้เป็น bnb อ่ะ ดีไหม เออ ก็แปลงเลย โอเค แปลงเลย โชะ อ่า แปลง แปลงหมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ convert convert ทุบ ปึ๊บ เป็น bnb กลับมาเป็น bnb อ่า แล้วมีเท่าไหร่ อ่า สมมุติเรายังไง ก็พอใจแล้วไม่แช่ ไม่เอาเหรียญไปแช่ ไปแช่แข็งละ เอาเหรียญมาเล่นเงี้ย ก็เหมือนเดิม ก็ไปที่เมนูไอ้ Binance Earn อ่ะ อ่า ก็ไปที่ bnb Vault เนี่ย ยังไง ก็ unstake มันนี่ก็ดึงเงินออกมา อืม ดึงเงินออกมา โชะ อ่า ดึงแบบด่วนเลย ขอด่วน ปึ๊บ อ่านแล้วไม่อ่านหรอก ปึ๊บ ปึ๊บ ได้เหมือนเดิม กลับมา ดูที่ balance เรา นะ จบ เห็นไหม balance เราก็กลับมาเหมือนเดิม อืม ถ้าโดนหักโดนเหิกอะไรไปบ้าง ก็คุณเอาไปฝาก มันไม่โดนหักนะ มันได้เต็มเพียงแต่ว่าไอตอนที่ convert อ่ะ มันมีการหักใช่ไหม convert มีการหักบางส่วนไป เป็นค่าธรรมเนียม เราก็เก็บเยอะๆแล้วคอย convert ทีเดียวก็ได้ อืม แล้วคุณไปทำอะไรต่อก็เรื่องของคุณเลย นี่คือเงินบนโลกอินเทอร์เน็ตแล้ว คุณมีเท่านี้แล้ว คุณอาจจะไป แปลงเป็นเหรียญอื่น แล้วก็ไปเข้า PayPal ก็ได้อะไรเงี้ย ด้วยดูง่ายไหม <laughs> โอเค อืม ก็ไม่มีอะไรแล้ว อ่า อันนี้ผมก็ <laughs> เล่นเกมต่อ อ่า ก็อย่างที่บอกนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย คือบางอย่างเรา take profit แล้วเราก็จบ ไม่ต้องไปคิดเยอะ เออ เราได้ตรงนี้มาฟรีๆเราก็ใช้มันไป แค่นั้นแหละ โอเค แล้วส่วนจะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม โอ้ยมากมาย คุณเริ่มจาก Binance ได้เลย Binance มีของเล่นเยอะมาก ชนิดแบบ ระดับโลกอะเล่นกัน อ่า แล้วส่วนใครที่แบบเก่งหน่อยก็ฟาร์มซิ่ง อ่า เดี๋ยว ฟาร์มซิ่งนี่ก็ต้องใช้ความรู้เพิ่มอีกนิดนึง ก็ไม่มีอะไร โอเค งั้นก็ ขอบคุณที่ ดูจนมาทนฟังผมมาจบจน จนตอนนี้ ก็ ส่วนถ้ามีคำถามอะไรเนี่ย คุณก็ฝากได้ทางช่องผมเลยก็ได้นะฮะ อ่า ผมคิดว่าผมตอบได้เกือบหมดเลย เพราะว่าอยู่ในวงการนี้มันก็นานมาแล้ว อ่า ไม่นานหรอกดีระบบ defi มันเพิ่งเกิดไม่นานด้วยล่ะ อืม บางทีมันก็หลอกล่อแต่ผมมองว่า bnb ง่ายสุดนะ ปลอดภัยสุดเชื่อผม เออส่วนคุณจะมีทริคเทคนิคอะไรนะนะคุณคุณก็รวยได้ก็ยินดีด้วย จัดไป ขอให้รวยกันทุกคนนะครับ ผมเล่นเกมไปเรื่อยโอเคครับ